ตอนนี้อ่ะโรงเรือนเรามีกี่โมเดลมีอะไรบ้าง
step แรกเลยเนาะคือคือ
step แรกที่เราทำกันเลยอ่ะ
ทรงโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์นอ่ะมีแบบไหนบ้างโมเดิร์นเนี่ย
อ่าโมเดิร์น โมเดิร์นก็คือทำสองแถวนั่นแหละ
อ่า
สองเมตรสองเมตรยี่สิบ
อ่า อ่า
วางได้สิบกล่อง แล้วก็สามเมตรสามสิบวางได้สิบสี่กล่อง
แล้วก็ อ่าแล้วก็
แล้วก็มาสี่เมตรสี่สิบนี่วางได้ยี่สิบกล่อง
เออแล้วก็มีแบบแถวเดียวด้วย
อ่าต่อมา แถวเดียวนี่มาทีหลังอีก
อ่า
อ่าเริ่มมาทีหลังคือลูกค้าบอกว่าต้องการแบบ
อ่า
พื้นที่ไม่เยอะจะเอาไปตั้งไว้ข้างบ้านอ่ะอ่าเป็นรั้วบ้านอ่าเป็นกำแพงบ้านอ่ะ
อ่า อ่า เป็นโมเดิร์นก็คืออย่างนี้นะครับนะเนี่ยเนี่ยวางอย่างนี้ก็แต่ว่าเป็นแถวเดียว
อ่า เป็นแถวเดียว
วางกล่องโฟมได้แถวเดียว
ลูกค้าเขาต้องการเอาไปวางข้างกำแพงบ้าน
อ่าอ่า มีกี่ขนาดมีกี่ขนาด
ข้างกำแพงบ้านเราก็เลยทำให้มาเออ แถวเดียววางที่สิบกล่องสี่เมตรสี่สิบอ่าเราก็เลยทำขึ้นมาให้
อ่า อ่า มีไซส์เดียวเนาะ
แล้วทุกวันนี้ก็ ใครอยากได้ไซส์ไหน ลูกค้าก็สั่งมา
โอเคแล้วทีนี้ก็มาเป็นทรงจั่วเอา
อ่า ทรงจั่ว
อืม
โหพอไอ้ทรงจั่วเนาะ
เออ
เรา <coughs> เราก็คิดที่แรกเราไม่กะว่าจะทำทรงจั่ว
อืม
เราจะทำดัดโค้ง
อืม
แต่บังเอิญพี่กบไปเห็นมาพี่กบเลยถ่ายรูปส่งให้
อ่าส่งมาให้ดูอ่า
ส่งมาให้ดูเราก็เลยเออ เออมันก็สวย ก็เลยเปลี่ยนจากว่าจะดัดโค้ง
อ่า
เพราะว่าดัดโค้งมันต้องใช้เหล็กกลมอะเนาะ
อ่า อ่าอ่า
อันนี้เรามันใช้เหล็กกล่อง เราเวลามันจะมาดัดโค้งอะมันมันไม่สวย
ไม่สวยอืม
ใช่ เราก็เลยเออ พอพี่กบส่งไอ้
รูปตรงนั้นมา
ตัวหลังคาตัวนั้นให้มาเออเราก็ได้ตัวนั้นแหละ เอาไปทำต่อยอด
เป็นทรงจั่ว
ทรงจั่วออกมานะครับ
อ่าจนตอนนี้ทรงจั่วเรามีกี่แบบกี่ขนาดบ้าง
ทรงจั่วก็ก็เหมือนโมเดิร์นนะครับ
โมเดิร์น
อ่าเหมือนกันเลย
มีสองแถวกับแถวเดียว
ใช่ แล้วก็
อ่าเอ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 าแถวเดียวก่อนมีแบบ ห้ากล่อง
แถวเดียวห้ากอง
อ่าแถวเดียว
แถวเดียวสิบกองอ่า
สิบกล่อง แล้วก็
แล้วก็คู่
คู่นะครับ
คู่ก็คือสิบกองสิบสี่กล่องยี่สิบกล่อง
อ่า อ่า อ่า
นะครับ
ครับผม
ราคาก็จะต่างกันนะเพราะว่าจั่ว
อ่าก็ตาม
จั่วจะมีราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับอ่า
อ่าครับผมจะต่างกันอ่าแล้วทีนี้
แล้วก็ ตอนนี้ก็เพิ่มเติมมา
อ่า
คนบอกหลายคนบอกว่า ผมมีกล่องปลาน่ะ
อ่าอ่า
อ่าคือ ผมได้กล่องปลาเก่ามาเยอะมีกล่องปลาเก่ามาเยอะ
อ่าอยากให้ทำให้หน่อย
อยากให้ทำให้หน่อย วางกล่องปลาน่ะอืมเราก็เลยอ่ะกล่องปลาก็เลยทำออกมาให้
เออ อ่าฮะ อ่า
อ่าทำออกมากล่องปลาเหมือนเหมือนกัน
อ่าฮะ
กล่องปลาก็จะมีอยู่ที่แถวเดียวแล้วก็สองแถวเหมือนเหมือนกันก็คือทำมาไซส์เดียวกันทั้งหมด
อืม อืม
แต่ว่ากล่องปลาจะใหญ่กว่า
อ่า มีขนาดกี่กล่องบ้างกล่องปลาเนี่ย
กล่องปลาก็วางได้สิบกล่อง
อ่า
สิบกล่องแถวเดียวสิบกล่องแถวคู่
อ่า อ่า
แล้วก็ยี่สิบกล่อง
โอ้โห
คือคือจะกระโดดจากสิบสี่สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เราไม่ไม่ได้ทำ
อ่า
แต่ถ้าใครอยากให้ทำเราก็ทำให้ได้ แต่ละตอนนี้
อ่าก็ก็บอกได้อ่า
อ่าตอนนี้เรากระโดดไปที่ยี่สิบเลยเพราะว่ามันจะคุ้มกว่า
อ่า อ่าแล้วต่อมา
เพราะว่า เพราะว่ากล่องปลาเนาะเวลาเรา มันมันจะสามารถวางได้ทั้งกล่องกุ้งแล้วก็กล่องปลา
อ๋อคือเราออกแบบให้วางได้ทั้งสองอย่างอ่า
ใช่เพราะว่า บางคนอืมมีกล่องปลาอยู่สิบกล่องเนี่ยสั่งยี่สิบ
อืม
โรงเรือนยี่สิบกล่องเราไปเนี่ยเราก็สามารถแบ่งกันได้เลย
อืมอืม อืม
เอาโรงเรือนกล่องปลาไปวางกล่องกุ้งได้ถึงสามสิบกล่องนะครับ
อืม
ว่าก็คือมันจะวางได้ทั้งสองแบบเลยตัวนี้
ใช่ คือพูดง่ายๆคือ two in one
ใช่ตอบโจทย์
อ่า
อันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยอะครับ
อ่า two in one อ่าเผื่ออนาคตใครอยากวางกล่องปลาก็สั่งชุดนี้ไปได้อ่า
อืม ใช่ครับอืม
โอเคอ่าต่อไป
แล้วคราวนี้ก็มา เอ่อ โต๊ะปลูกสามระดับก็คือ แต่ก่อนชั้นชั้นปลูกสามระดับเนาะ
ชั้นชั้น ชั้นวางชั้นวางชั้นวางกล่องโฟมสามระดับนะ
อ่า ก็คือ
นี่นี่นี่หันให้ผู้ชมดูหน่อยนี่นี่
อ่า ลูกค้า หลายคนบอกว่าอยากจะ
หันไปทางโน้นเลยอ่า
อยากจะได้แบบเป็นเป็นขั้นบันไดอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า ทำให้หน่อยได้ไหม
อ่า
อ่า เราก็เลยเอ๊ะ มันก็น่าจะสวยดีนะ
อ่า
เออขนาดเรา เราเห็นรูปเออว่ะสวย
อ่า
ก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวทำ
จัดให้
ก็เลยทำออกมาให้
แล้วทีนี้ไอ ไอชั้นวางกล่องโฟมสามระดับเนี่ยเรามีสองแบบก็คือแบบที่น้องเฟิร์นหมุนไปให้ดูเมื่อกี้ก็คือไม่มีหลังคา
ครับ อันนั้นคือโต๊ะวาง
อ่าแต่อันนี้
อ่าอันนี้อันนี้จะมีหลังคา
จะมีหลังคา
นะครับ
นะครับอ่า
อันนี้ก็จะมีสามไซส์เหมือนกัน
ใช่
ไซส์ S ก็คือจะวางได้เก้าถึงสิบสองกล่องไซส์
อืม
M ก็สิบแปดกล่อง
อ่า
ไซส์ C ก็ยี่สิบสี่กล่องอ่านะครับวางสามระดับ
อ่า ครับ
อ่า
แต่ว่าสำหรับพี่น้องที่ ชุดซื้อชุดไอ้นี่เราไปแล้วชั้นวางไปแล้วแต่อยากได้หลังคาเพิ่มก็สั่งเฉพาะหลังคาไปก็ได้หมดยัง
ครับ หลังคา หลังคาได้ ยังยังแตงกวา
อ้าวมีแตงกวาอ้าวเออ
อ่า ปลูกแตงกวาแล้วมามาทำอะไรเอา
เออ
ฝังฝังไม้ลงดินอ่ะ
เออเออ
ทำนั่งร้านให้มันอ่ะเออเรามาเห็นเราก็
เออ เออ
ถ้าเราจะทำโต๊ะปลูกแตงกวาแบบ
เออ
เอาเหล็กทำแล้วมีนั่งร้านเป็นในตัวมันจะง่ายกว่าไหม
อืม เพราะว่าแตงกวาเนี่ยมันปลูกได้ ปลูกได้หลายอย่างมะเขือเทศก็ปลูกได้อ่าถั่วฝักยาวได้หมดอ่ามันมันง่ายประกอบง่ายด้วยอ่ะ
ใช่ถั่วฝักยาว เนี่ยได้หมด มันง่ายไงปล่อยมันเลื้อยขึ้นไปเลยเงี้ยตาข่ายก็ใส่ทีเดียวจบ
อ่า ตะข่ายเราก็มีให้ไปไงอ่า
ใช่พอปลูกแล้วรื้อออก รื้อแค่แตงกวาออกเติมน้ำเติมปุ๋ย
เออ
ปลูกใหม่ได้ทันทีอ่า
อ๋อ
ไม่ต้องไปตั้งตาข่ายใหม่ใช่ไหม
อ่า
อ่าคราวนี้คือ มันอยู่โครงเหล็กยังไงมันก็สบายอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
โอ้มุมนี้ไม่ชอบเว้ยเปลี่ยนมุมใหม่ได้ยกง่ายอีกเคลื่อนย้ายง่ายอ่านะครับ
อ่า ยกง่ายอีกอ่าแล้ว
ตอนนี้แตงกวาเราก็ทำออกมาแล้ว
มีมีกี่แบบ
มีอยู่สองสองรูปแบบตอนนี้ก็คือสองขนาด
สองสองขนาดบ่ อ่า
ก็คือขนาดหกเมตร
อ่าวางได้
วางได้สิบห้ากล่อง
แล้วก็
แล้วก็ขนาดสองเมตรยี่สิบวางได้ห้ากล่อง
อ่า
ตอนนี้ทำออกมาแล้ว
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมอีกคือเก่านะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ